เออเดี๋ยวแม่ก็มาครับ คิดถึงแม่มาก หืม คุณบัวบานร้องไห้แล้ว คิดถึงแม่นะ แม่ไปรับน้องอยู่ ต้องนั่งรอแม่หน้าห้องครับ เออเดี๋ยวแม่ก็มาครับ คิดถึงแม่มาก
กินนมเนาะมาหาย่ามาลูกมา โอ้ยคนเก่ง เอ้ยสลายกินนมยาชอบกินนมกินนมเนาะ
ไปไป
หายเซ็ตขี้มูกอยู่ใส่ล่ะ
กินน้ำมากินน้ำ
เซ็ตขี้มูกมั้ง
จกดังมากินยังไงเจ้าขี้ดังมากิน
เออ สินอนเบิ่งหนังมันให้ขวดนมมันอยู่ใส่ล่ะ
คิดหอดแม่
อ่ะกินนมเป็นยาเอานมให้กินนะไปนอนเบิ่งหนังเลยเอานมให้กินก่อน เออขวดนมอยู่หันตัวลูกเออเอ็ม
ไปไปนอนเลยไปนอนเลยอู้เก่งแถวว่า
เก่งเก่งเก่งตึ้ม
เออคนเก่ง คนเก่งไอ้คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งครับ
เอาอีหยังน่ะแว่นตา เขาใส่แว่นตาเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
เออ เขาใส่แว่นตางามแท้ว่าเอาผู้ใดว่า ให้นั่นล่ะไดโนเสาร์ไอ้มีไข่อยู่ไสลูก ไดโนเสาร์มีไข่อยู่ไหนเนาะ
เจโสมา
ไดโนเสาร์มีไข่อยู่ไหนเนาะมันออกไข่อยู่ไหนเนาะ เอ้า ยังอีกนี่ มีแต่กระดูกซี่โครงออกมาแล้ว มีแต่กระดูกซี่โครงมาแล้ว ไอ้เซ
เฮ้ยจับสิมันเครียดอยู่
เครียดหยัง
แม่ พี่นางมาอยู่ห้องแหง
เครียดหยัง
มันกำลังเครียดมันกำลังเครียด
ยาย
เขากำลังอารมณ์บ่ดีใจเย็น
เห็นไหมเนี่ย
อืม
มามัม
อุตส่าห์กำลัง ตัวให้มานอนได้ กี่ไปนั่งรอแม่หน้าห้องครับพ่อพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงการ์ตูนครับ เราอารมณ์เริ่มดีแล้วไปเลยแม่เอาไม่งั้นดอกหรือบึ้งนี่ดอก
ยาไปสะล้างจานก่อนเด้อ ยาล้างจานก่อน
บ๊ายบาย เจโสไปแล้ว เดี๋ยวน้องบัว อันนี้ก็พามาดูการ์ตูนนะครับหนูน้อย รอน้องแกมานะครับ น้องแกไม่รู้ไปไหนนะครับ น้องพี่บัวบาน ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดบ่อยหรอกนะครับ นี่นะฮะ กินนมเป็นแซ่บ อะไร พอไงเดี๋ยวพ่อ3นาทีพ่อ5นาที ตอนแรก เดินออกไปแบบ ตามหาแม่นะครับ แม่แม่ แล้วกลับเข้ามาร้องไห้ ผมก็ปล่อยให้เขาร้องไห้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปเปิดคลิปแล้วครับ เห็นเขาไปนั่งรอแม่ <laughs> เอ็นดูดีก็เลยแบบ ถ่ายลงเล่นๆนะครับ นั่ง รอแม่มา แล้วก็จะร้องไห้ <laughs> จกว่าซ่านแย่จมูก มากินให้มันนั่นแหละมากินนั่นแหละครับ แต่มันเป็นธรรมชาติของเด็กครับ แล้วก็แม่ก็มาอ้อน มาอุ้มแล้วก็มานี่ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ยิ้มใจไว มักคักการ์ตูน ตอนแรกผมก็มานอนกับเขานะดูการ์ตูน ไปมา ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อยากไปหาแม่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ ส่วนแม่ก็ตอนนี้พี่ออนกับพี่สิงห์
หายไปไหน
หายไปไหนวะ
ฮะ
พี่ออนกับพี่สิงห์ไป รับน้องใบบัวอยู่นะครับ กำลังจะมา
ฮะ
หืม
ฮะ
หืม
ฮะฮะ ฮะ ฮะมันมา
อิหยัง อิหยังเคยยังเคยยัง อิหยังเคยอิหยัง เฮ็ดอิหยังของมันวะ เฮ้ย ดูสายตามุ่งมั่นมาก ยิ้มยิ้ม
ฮะ
เริ่มอินไปกับหนังแล้วบักจอยเอ้ย มันค่าเขา ทำหน้า เฮ้ย
ฮะ
หืม
หืม
นี่ไหนน่ะหนังปึงไง นี่แหละครับ ถ้ามีคน มาวันก็ไม่กี่นาทีครับ ร้องไห้มาอุ้มเขามาหาที่เขา ชอบ ชอบมากเล็กน้อยนี่ เขียวจระเข้ เขียวน้อยเย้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 เห็นขาเห็นขา
Yeah.
เห็นนะ อิน ช่วงนี้กำลังเป็น วัยทำตามนะครับผู้ใหญ่ ซิมหมอนกับมี่ ครับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสมไซเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ